เข้ามาอยู่กับแบงคอก
ครับ
ปีอะไรพี่ตอนนั้นจำได้ไหม
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งครับ คนใส่ซื่อนะอย่างนี้
ไม่
เขาเป็นคนซื้อ
ได้คนแต่ตื้อหรอกคนกวนเต้นี่แหละ
ไปอยู่อาแบกแล้วก็แบงคอกมีที่ไหนอีกที่อยู่
ที่อยู่ก็ที่บ้านนะครับที่บ้านนะครับ
พี่ครูพูดอะไรผิดตรงไหนทีมที่อยู่อะค่ะทีมที่อยู่อ๋อ
อ๋อทีมที่อยู่
เออ
ก็ตอนนั้นทางชลบุรีเขามาดูตอนภูพิษเขากลับมาพอดีนั้นกลับมา
ค่ะ
อืม
ทำหน้าที่โค้ชของชลบุรีแล้วก็มาไปคัดเลือกที่มาเลครับอันนี้ก็ได้โอกาสลงเป็นมือหนึ่งอีก
อืม
ก็ปัดแม่งเข้าประตูตัวเองเลยเนี่ย
ตื่นสนามพอดีออกนอกประเทศไม่ค่อยชิน
ตอนนั้น อาเซียนครับที่ราชมังครับ
อืม
อืม
หัวไหล่หลุด
อ๋อมาการบาดเจ็บ
ครับ9 นาที หัวไหล่หลุดเลย
เล่น9 นาทีหัวไหล่หลุดเลย
ครับ
แล้วไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าไง
หมอก็บอก เก่งนะครับแบบหมุน หมุนหมุนหมุน หลุดกว่าเดิมอีกคราวนี้
กลับ อ้าว
โอ้ มันต้องได้สิมันต้องรักษาได้สิ
ขมุนปุ๊บเข้าเลย สำคัญมากเลยประตูการสั่งการบอกการให้เสียง
อืม
เราก็ต้อง active ของเราด้วย
อ่า
การ active ของเราเป็นสิ่งที่ประตูต้องมีครับ
อ่า
กระตุ้นกองหลัง
เป็นหัวจ่ายครับหัวจ่าย
หัวใจ
เราเรียกหัวจ่าย
สับไม่ค่อยดีนะ พอพูดหัวใจปุ๊บสับฟุตซอลใหม่
หัวจ่ายนี่คือการเปิดเกมไงพี่
นี่ไง
อ๋อจ่ายลูก
จ่ายลูก
เออณเดชน์
แล้วเขาตอบว่าแบบว่าผมนี่
หล่อไหมณเดชน์เออณเดชน์
น้อยกว่าผมอะน้อยกว่าผมอะ
สวัสดีจ้าแฟนๆโต๊ะเล็กเช็คอินทุกคนนะจ๊ะกับเรื่องราวของฟุตซอลนะอินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอลวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
สนาม72 พรรษามีนบุรี
โอ้ยเรามาเช็คอินกันที่นี่แหละครับคุณ
ใช่ค่ะ
และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยฟุตซอลไปลุยฟุตซอลโลกมาแล้วด้วยพี่ท็อปคฑาวุธ หาญคำภาสวัสดีจ้าพี่ท็อปสวัสดีจ้าโอ้วันนี้นี่ได้รับเกียรติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียรติ
อย่างสูงจากพี่ท็อปซึ่งแบบโอ้โหเป็นพี่เบ้านะพี่เบ้านะ
ครับ
นี่คนละนองนะ อย่างละนองระยองยะลานี่ได้ไหม
ระยองระยองยา
นี่เห็นไหม
ไม่น่าได้
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นได้
ไม่ได้นะเอานี่อยู่กับพี่ท็อปแล้วหลายคนอยากให้เราเนี่ยมาสัมภาษณ์เขานานแล้วจุดเริ่มต้นในเส้นทางฟุตซอลของพี่ท็อปนี่มันเป็นมายังไงพี่ก่อนจะมาถึงทุกวันนี้ได้
ครับ
บอลนักเรียนตอนนั้นเป็นผู้เล่นสลับประตูด้วยอะไรเนี่ยครับ
เป็นผู้เล่นเหรอ อ๋อเป็นผู้เล่นมาก่อนก่อนนั้นเล่นตำแหน่งอะไรพี่
ครับ เล่นกองหน้าครับ
โอ้โหเหมือนเป็นคนแบบเป็นคนซาดิสนะ เล่นกองหน้ามาก่อนแล้วแบบกูอยากรู้จังเลยประตูมัน
โดนยิงยังไง
โดนยังไงเลยมาเป็นประตูเงี้ยเหรอพี่
เปล่าครับตอนนั้นเหมือนแบบเล่นบอลนักเรียนนี่แหละแต่ว่าประตูเขาไม่มีเขาเจ็บอะไรเนี่ยครับก็เลยแบบเราก็
กูก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ให้ ไปเล่นให้ไปลองเล่นดูอะไรเนี่ยครับสักเกมสองเกมเขาก็บอกเอ้ยเป็นได้นี่หว่า ตอนนั้นก็พวกพี่เนิร์ดพวกอาคเดชช่วยขายก็อัดหน้าผมประจำ
เล็งเลย
แล้ว
อ๋อที่หน้าหล่อๆทุกวันนี้คือลูกฟุตซอลอัดงี้เหรอ
ใช่ครับ
อารมณ์เหมือนว่าปรับโครงหน้า
เอาเทล่าเวอร์ชันใหม่
กระชับกระชับ
อ๋อคือเริ่มต้นจากกองหน้า
ครับ
แล้วตัวผู้เล่นขาดก็เลยต้องไปยืนประตูงี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราไม่ปฏิเสธอาจารย์หน่อยเหรอ
ชอบความรุนแรงครับชอบความรุนแรงครับ
มาเลยเข้ามาเลยอัดเข้ามา
อัดเข้ามาเลย
เดี๋ยวขอตรงนี้สักนิดหนึ่งเก็บการ
อ๋อชอบความรุนแรงด้วยหมายถึงว่าเราชอบเซฟชอบอะไรอย่างงี้ถูกไหมชอบเคลื่อนไหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วหอบผ้าหอบผ่อนเข้ามาอยู่กรุงเทพได้ยังไงพี่
เออ
เหมือนเพื่อนที่อยู่ศึกษานารีเขามาเรียนโรงเรียนกีฬาแล้วก็เขาก็ชักชวนให้ขึ้นมาให้ลองขึ้นมาอะไรเนี่ย
เพื่อน
อ๋อ
เพราะว่า
นี่โทรไปเลยนะ
ใช่
สาวแจ้งสาวแจ้ง
ไอ
ขึ้นมาเลยเด็ดเด็ดมาก
เรื่องบอล
อ๋อ
เรื่องฟุตซอลสิเออศึกษานารี
ใช่ครับศึกษา
นั่นคือที่มาเลยว่าขึ้นมากรุงเทพเพราะว่ามาลองทดสอบฝีเท้าอย่างงี้
ใช่ครับก็เพื่อนแบบเอ้ย
โอเคโอเค
อาจารย์ผมพาเพื่อนมานะอะไรเนี่ยฝากด้วยอะไรเนี่ยแบบ
อืม อ่า
แล้วก็อาจารย์วินิตเขาก็ฝากเพื่อนอีกรอบหนึ่งว่าให้
อ๋อคือ
ก็เลยได้
ฝากดูแลกันอะไรเนี่ย
สองเด้งเลยเออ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 
ครับ ก็เลยแบบมันคัดเป็นวิธีอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ครับผมก็คิดในใจว่าเอ้ยแล้วมันเป็นวิธีอย่างเงี้ย ยังไงก็มันก็ได้อยู่แล้วอะแต่เราก็ทำให้เต็มที่อะไรเนี่ย
เออ นี่นี่ไม่ใช่แบบชุยๆนะจ๊ะต่อให้มีคนฝากแต่นางก็ต้องเต็มที่แล้วทีนี้ต่อยอดไปยังไงพี่จนมาถึงเข้าลีกอ่ะ
ครับ ครับ มีพี่ชนินที่ทำเป็นแมวมองของแบงคอกอะครับ
ครับ
ที่พี่ชนินที่ผมยาวๆป่ะ
พี่ชนินที่พวกที่นำพวกพี่อาร์มพวกพี่ช้างมารับ
อ๋อ
ที่ราชบุรีมาแล้วมาซ้อม
ที่สูงๆป่ะพี่ชนินสูงๆป่ะ
พี่ เขาจะเล่นมุก
เตี้ยได้ไหม
เตี้ยเหรอ ขาวๆไหมพี่ชนินขาวๆไหม
<laughs> มีอกมา
ก็ยังจะพยายามอ่ะ
อ๋อนั่นก็คือมีแมวมองมามองเราแล้วตอนนั้น
ครับมีแมวมองมามองครับ
แล้วยังไงต่อพี่
เหมือนเขาตอนนั้นดีลกับอาแบกไปแล้วด้วยครับ
โอ้โควต้าแล้วโควต้า
พี่หมีใช่ใช่
แบกนักกีฬาเยอะ
ครับมีพี่หมีเป็นโค้ชอยู่ตอนนั้นครับ
เออ อ่า
ก็เหมือนเขาให้เล่นได้มาให้มาลัยด้วยปีหนึ่งอะไรเนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าทางแบงคอกเขาจะเอาขึ้นลีกเลยแต่ว่าทางมาลัยเขาขอไว้ก่อนว่าเอ้ยมึงเล่นให้ปีหนึ่งก่อน
เฮ้ยเก็บเวลก่อนอย่าเพิ่งรีบไป
เก็บเวฟก่อนใช่ใช่ครับ
เก็บเวลก่อน
ก็ไปเป็นขั้นเหมือนกัน
จนสุดท้ายก็เข้ามาอยู่กับแบงคอก
ครับ
ปีอะไรพี่ตอนนั้นจำได้ไหม
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งครับ คนใส่ซื่อนะแบบนี้แหละ
ไม่
เขาเป็นคนซื้อ
ได้คนแต่ตื้อหรอกคนเต้นี่แหละ ไปถึงปีพศปีคศยี่2000เท่าไหร่
โอ้12มั้งครับ
2012นะ
ครับ
ก็ประมาณ10 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นั่นคือเข้าลีกแล้วเข้ามาสู่แบงคอกแล้ว
มาเล่นแบงคอกตอนเลข2ครับ
เลข2นะ
ไปอยู่อาแบกแล้วก็แบงคอกมีที่ไหนอีกที่อยู่
ที่อยู่ก็ที่บ้านนะครับที่บ้านนะครับ
พี่ครูพูดอะไรผิดตรงไหนทีมที่อยู่อะค่ะทีมที่อยู่
อ๋อทีมที่อยู่
เออ
ก็ตอนนั้น ทางชลบุรีเขามาดูตอนภูพิษเขากลับมาพอดีนั้นกลับมา
ค่ะ
อืม
ทำหน้าที่โค้ชของชลบุรี
อืม
แล้วก็ เหมือนเขาให้พี่อิพี่อ๋อคมกิจนภาลัยครับมาติดต่อผมตอนนั้นชลบุรีเขาจะไปคัดเลือก
อ๋อ
AFC ที่มาเลด้วยครับ
อืม
ทางภูพิษเขาให้โอกาสผมละ
อืม
พอได้รับโอกาสครั้งนั้นก็ปุ๊บก็ยาวเลยครับ
โอ้โหทีนี้ยาวเลย
ครับแล้วก็
เครื่องติดเครื่องติด
เครื่องติดแล้วก็มาไปคัดเลือกที่มาเลครับอันนี้ก็ได้โอกาสลงเป็นมือหนึ่งอีก
อืม
ก็ปัดแม่งเข้าประตูตัวเองเลยเนี่ย
<laughs> ตื่นสนามพอดีออกนอกประเทศไม่ค่อยชิน
<laughs> พูดมา
ไม่ใช่เหรอพี่นั่งเครื่องครั้งแรกหูอื้อหมดเลย
อ๋อ
ไม่เคยออกนอกประเทศเลย
อ๋อนั่นคือครั้งแรกเลย
อ่า
ครั้งแรกเลย
ก็เลยตื่นเต้นมากแล้วลงสนามทำไมคือลงจากเครื่องแล้วลงสนามเลยไงหูยังไม่หาย
ครับ
โอ้เพื่อนบอกว่าอ๋อซ้ายซ้ายซ้ายปัดเข้าเลย
อื้อ
มีพี่มิกอยู่อะพี่มิกนั่งข้างๆผมเขาบอกให้กลืนน้ำลายให้
อ่า
อ่าอ่า
หมากฝรั่งเขาก็ส่งมาให้ผมว่า
อ่าอ่า
ผมเอ้ยผมไม่เคยขึ้นเครื่องไงพี่ผมว่าทำไมมันหูอื้ออย่างพี่
อ่าอ่า อ่าอ่า
อะไรเนี้ย เขาก็เนี่ยให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ลองทำมันก็ไม่หาย
อืม
ปวดตึบๆเลย
เออ
ปวด
ตอนนั้นอะ
เออเออ
มากครับ
โอ้
ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ตื่นเต้นมากเลยตอนนั้นถึงขั้นมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
มากเลยดีกว่าครับ
เออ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 
เพราะว่ามันเกมแรกของนอกประเทศเลยครับ
เออเออเออ
ในนามชลบุรีครับ
โหก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
ครับ
เออ
อู้ดีเหรอเจ๊ถามจริง
เอาก็จะได้เก็บมาปรับปรุงตัวเองไง
ปัดเข้ามาอ๋อ
ครับแล้วครั้งนั้นครั้งเดียวเลยครับก็นั่งยาวเลยครับ
ทุกวันนี้
ตอนนี้เอางี้ก่อน
ครับ
เออ
เล่นลีกมาก็นานไปติดทีมชาติยังไง
เออ
ติดเพราะว่าประตูท่าเรือ3คนนะพี่
อ่า
อ่า
มีพี่โจ้มีพี่หนึ่งมีอ้วนนะครับอธิศรนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มีพี่หมิง
นี่คือเขาติดอยู่ยาวนานแล้วติดอยู่แล้ว
ติดอยู่แล้ว4 คนครับ แล้วผมก็เหมือนแบบไม่มีโอกาสอะไรเนี่ยแต่
อืม อ่า
แล้ววันนั้นพี่หนึ่งเขาได้งานท่าเรือครับเหมือนแบบเขา ถอนตัวออกไป
อ่ะ
นี่ไปแล้วหนึ่ง
ใช่ครับแล้ว
หายไปแล้วหนึ่งเหลือสาม
ครับแล้วเหลือ3ก็ครั้งนี้เอาผมเข้ามาครับ
อ่า อ๋อเราก็เลยมาเป็นเหมือนเป็น backup อีกแล้วนะ
ใช่ครับตอนนั้นพี่หมิงเขาลงไปเจอเลบานอนครับ
อืม
แล้วเขาเจ็บ
อืม
อ๋อ
ในครึ่งที่2เขาเลยเปลี่ยน
อ่า
ครับผมวันนี้ผมก็ลงไป
แล้วเราก็ฟอร์มดีเลยตอนนั้น
ฟอร์มดีครับ
คิดว่าตอนที่ตัวเองอะอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิตล่ะ
อืมช่วงไหนช่วงเวลาไหน
จุด ต่ำสุดตอนนั้น อาเซียนครับที่ราชมังครับ
อืม
อืม
หัวไหล่หลุด
อ๋อมาการบาดเจ็บ
ครับ9 นาที หัวไหล่หลุดเลย
เล่น9 นาทีหัวไหล่หลุดเลย
ครับ9 นาที
นั่นคือจุดที่ต่ำสุดของอาชีพค้าแข้งแล้ว
ใช่ครับมัน
ตอนนั้นกลัวไหมกลัวถึงขั้นว่าเฮ้ยกูจะเล่นต่อได้ไหมวะกูจะเป็นอะไรมากไหมวะมีไหมมีคิดงั้นไหม
กลัวมากครับเพราะว่า
เออ
เราเป็นประตูด้วยเราต้องใช้ทุก
อ่า
เราต้องใช้แขน
ใช้แขน
เออจริงไอ้ช่วงแบบจังหวะแบบปัดเปิดหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
ตอนนั้นจังหวะที่หลุดเดียวๆผมเหมือนจะนอนกวาดวันใหญ่ครับ
อ่า
อืม
จะพุ่งแล้วจังหวะไปอีกรอบนึงจังหวะไปอีกรอบจังหวะที่3อ่ะเหมือนแบบ
มันพลิก
อ๋อมันบิดไปเลย
ครับร่างไอหัวไหล่เนี่ยมันอยู่ตรงหัวนมผมเลย
อุ้ยจริงเหรอลงมาถึงอย่างนี้เลยเห
เอ้ย
ใช่ใช่ครับแล้วตอน
รอ
อู้
นั้นเชโน่เขาก็แบบพยายามที่จะดึงกลับไป
เออ
อ่าดึงต่อ
แล้วดึงไม่ได้ ต้องไปดึงที่โรงพยาบาลก็
อ๋อ
อ๋อคือ
จับไปอย่างเงี้ยจับไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
คือปกติหัวไหล่หลุดเนี่ย
มันจะ
มันสามารถขยับเข้าได้ใช่
กึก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 อ่า
ใช่ครับ
ไหมถ้ามันแต่นี่แปลว่าเราหลุดมาไกลมากเลยนะ
หลุดยังเบ้านี่เลยครับตรงหน้าอกผมเลย
หู แล้วตอนนั้นนี่คือนอกจากเจ็บแน่ๆล่ะ ตอนนั้นในสมองคิดอะไรบ้างตอนนั้น
เขาเครียดอะครับว่าเฮ้ยแม่งจุดจบกูตรงนี้เหรอวะอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเออเออ
แม่งอุตส่าห์ทำมาตั้งโห
ตั้ง
มาถึงขนาดนี้แล้วนะ
มาขนาดนี้แล้วแบบ
เออเออเออ
มีแค่นี้เหรอวะที่แบบเราอะไรอะ
อืม
ไปโรงพยาบาลมันก็คิดตลอดอะแบบ
ตลอดทางไปนะ
ระหว่างทางยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ระหว่างทาง
เออ
ยัง
ใช่
เออเออ
แบบ
ใช่ครับ
ขาดหรือเปล่าหักหรือ
ใช่ครับ
เออ
เปล่าอย่างนี้
แล้วไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าไง
หมอก็แบบ เก่งนะครับแบบหมุน หมุนหมุนหมุนหลุดกว่าเดิมอีกคราวนี้
กลับ อ้าว
โอ้ มันต้องได้สิมันต้องรักษาได้สิ
ขมุนปุ๊บเข้าเลย
อ๋อไปถึงมือหมอนี่ปุ๊บเดียวเข้าเลย
ใช่ครับเข้าเลยครับ
แล้วตอนนั้นหมอบอกไหมว่าเราต้องพักกี่นานยังไงกว่าจะกลับมาเล่นได้
เป็นปีครับ
กว่าจะหาย โอ้โห
แล้วระหว่างที่บาดเจ็บมีเอฟเฟกต์อะไรกับเกิดขึ้นกับร่างกายตัวเองบ้างไหม
เออ
ก็อ้วนเลยแบบ อ้วนอ้วนมากเลย
นี่ขนาดเหลือแต่มือซ้ายกินข้าวนะ
จำมั่มเลยว่างั้นเถอะ
ครับอ้วนมากเลยครับแล้วก็
ตอนนี้หนักเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้75ครับ
75นี่คือระดับทีมชาตินะ75ตอนนั้นที่บอกว่าอ้วนมากเนี่ยไปถึงกี่โล
89ครับ
ข้าว
14 โลพี่ก้าน
นอนกินดูหนังเล่นเกม
เพราะมันทำอะไรไม่ได้นะซ้อมก็ไม่ได้นะ
ครับ ทำอะไรไม่ได้ใช่ครับ ให้เราวิ่งจะไปเราเดินก็
ก็ไม่ได้แขนมันล็อกอยู่
มันจะแบบ มันจะล็อกอยู่ครับเพราะว่ามันมีที่ล็อกอยู่
เขาไปเจ็บแขนขวาซะด้วยไง
ใช่ครับ
ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะขึ้น
เออ
มีคนมาแซวมีคนมาว่าเราไหมว่าโอ้ย
เออ สมัยนี้เขาเรียกบูลลี่อ่ะพี่ท็อปโดนไหม
มัน
ก็โดนเยอะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
เขาว่าไงตอนนั้น
เรา ทีมชาติด้วยทีมชาติแล้วอยู่สโมสรใหญ่
อ่า
ด้วย เฮ้ยแม่งเขาคงคิดอะไรมั้งแบบไอ้เหี้ยมันอยู่ชลบุรีทำไมมึงอ้วนอย่างนี้เลยวะอะไรเนี่ยแบบ
อ๋อ แล้วมีได้ยินแบบที่เข้าหูจัดจะเลยนี่ประโยคไหนคำไหนที่แบบเจ็บจี๊ดเลย
ประโยคที่แบบ ยังไงอะแบบ อ้วนชลบุรี
โอ้เขาเรียกเราอย่างนี้เลยเหรอ
อ้วนชลบุรี
อ่า
มันเกี่ยวกับอะไรชลบุรีวะมันเกี่ยวกับตัวกูเลย
มันอ้วนที่กู
อ้วนที่กู
ไปกรุงเทพกูก็อ้วนกูเดินทางผ่านสมุทรปราการกูก็อ้วน
ใช่
อ้วนทุกที่
กูไม่ใช่อ้วนชลบุรีกูอ้วนทุกที่
อ้วนทุกที่
เห็นบอกว่าถึงขั้นไปพึ่งยาลดน้ำหนักเลยเหรอ ซึ่ง
อยากลดเร็วๆอะครับ
นั่นคือวิธีที่ผิด
ผิดครับผิดมากเลย
โอ้ยแล้วมัน
อ๋อ
ถ้าเรา
เป็นยังไงบ้างอะ
ลดลงไปแล้วอะลดถึง69หรือ 70อย่างเงี้ยแล้วมันจะตีกลับขึ้นไปเพราะเรากลับไปซ้อมเรากลับไปกินอย่างเงี้ย
ฮู้ อ๋อคือมันลงมาหวบเกิน
อ๋อ
ครับ
เวลานั้นปั๊บมันก็จะเด้งกลับไป
ใช่
ต้องบอกแฟนๆว่าลดยังไงให้ยั่งยืนที่เรากลับมาเป็นทุกวันนี้ได้
อยู่ที่การกินครับ
อืม
ทำกินเองเลยครับคุมอาหารเลยเนี่ยครับ
มันก็ได้จัดการได้เนื้อสัตว์เท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ใช่
ไขมันอะไรอย่างนี้
อ๋อคือกำหนดเลยกำหนดเลยโอ้โอเคโอเค
กำหนดเลยครับ กำหนดนี่ประมาณ2 เดือนนะครับ ตอนนั้น 69 70
โหแจ๋วเลย อืม
โดยไม่ใช้ยา
ไม่ใช่ยาครับ
มันต้องอย่างนี้
เออนี่ บทเรียนต่างๆนานาที่ผ่านมาในชีวิตพี่ท็อปจนมาถึงวันนี้เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องพวกนี้บ้างพี่ท็อป
เราแม่งทำมาหมดแล้วอะพี่
อ่า
แล้วเราแม่ง เป็น ทีมชาติ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วเด็กรุ่นหลังๆอะที่เขากำลังมองเรา
อืมอืม
ตามเราเราจะทำยังไงให้เด็กๆ ได้เห็นว่าทีมชาติมือหนึ่งอย่างเงี้ย มีแรงจูงใจที่จะ ก้าวชีวิตต่อไป
อ๋
อืมก็คือ
ว่า
อ
จะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องนี่แหล
เป็นแรงบันดาลใจให้น้
เอ
ะ
องๆอะไรเนี่ยครับ
อ
ว่าในชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้าง
อืมสำคัญนะ
อะไรเนี่ย สำคัญครับ
แต่ละวันนี่สำคัญเท่าที่ฟังพี่ท็อปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการกินนะ
การกิน
การอยู่อะไรอย่างงี้นะเออก็คือเป็นบทเรียนที่เราได้มา
ครับ
พี่ท็อปมองเรื่องไอ้ตรงนี้ยังไงเรื่องของระเบียบวินัยความฟิตทุกวันนี้
ก็เรื่องกินอันดับแรกครับ
อย่างแรกนะเรื่องกินนะ
เรื่องกินเรื่อง เข้าฟิตเนสเรื่องความคิดในการซ้อม
ก็คือดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองให้ดีก่อน
ให้ดี ทั้งร่างกายและสมองจิตใจทุกอย่าง
ใช่ครับเราจะไป ยังไงในการซ้อมเราก็ต้องเต็มที่
อืม
100% เวลาเราแข่งเราก็ต้อง 200% อะไรแบบ
อ
อ๋อ
นี้ครับ
ืม
ถ้าเรามาเอ้ย
เยอะแยะเยอะแยะ
จะแบบอย่ามาเหยาะแหยะในการซ้อมเวลาเราแข่งเราก็ได้เท่านั้นครับ
อืม
มันจะเคยชิน
มันจะเคยชินในการซ้อมที่เราเหยาะแหยะนั้นครับ
นี่นะซ้อม 100% นะ
อ่า
ลงแข่ง 200%
อ่ะทีนี้มาพูดถึงตำแหน่งของพี่บ้าง
ครับ
ความสำคัญของผู้รักษาประตูในการเล่นฟุตซอล ถ้าขาดมันไปเนี่ยจะเป็นยังไง
พี่ท็อปมองไงเรื่องนี้มองไง
ผมว่าถ้าว่าไม่มีประตู ที่สมาธิที่ฝึกสมาธิด้วยประตูสำคัญสมาธิเลยครับสมาธิอารมณ์
อืม อืม
ถ้าอารมณ์เรามาเกมพังหมดเลย
อ่า
ครับ ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนถ้าว่าอารมณ์
คุมสติไม่ได้
ใช่คุมสติไม่ได้อารมณ์เราร้อนหรือแบบจะไปหาเรื่องจะไปเตะเขาอะไรเนี่ย
อืม เละเทะเลย
เละเทะ สำคัญมากเลยประตูการสั่งการบอกกันการให้เสียง
อืม
เราก็ต้อง active ของเราด้วย
อ่
อ่า
การ active ของเราเป็นสิ่งที่ประตูต้องมีครับ
า อ่า
กระตุ้นกองหลัง
ใช่
โอเค
โอ้ยตรงมันมาตรงนี้แล้ว
เออสักพักหันไปปัดเข้าโกตัวเองอีกแล้ว
ไม่ใช่ active แต่เพื่อนอย่างเดียวนะ
เออทำไมไม่มาตรงนี้
active เราด้วย
อ๋อ
ก็คือกระตุ้นทั้งเพื่อนกระตุ้นทั้งตัวเองด้วยอ๋อ
ใช่ ก็เหมือนเป็นหัวจ่ายครับหัวจ่าย
โอเค
หัวใจ
เราเรียกหัวจ่าย
สับไม่ค่อยดีนะ พอพูดหัวใจปุ๊บจับฟุตซอลใหม่
หัวจ่ายนี่คือการเปิดเกมไงพี่
นี่ไง
อ๋อจ่ายลูก
เออ
จ่ายลูกเฮ้ยเราจะคิดยังไงเราได้บอลปุ๊บเราต้องโยนไปตรงไหนเราก็ต้องจ่ายป่ะพี่
เออ เออ
อ่านี
เออหัว่ใจ
เราเรียกการหัวจ่าย
อ๋อโอเคจำไว้นะน้องๆเด็กๆจำไว้
<laughs>
เวลาเป็นหัวจ่ายของฟุตซอลเนี่ย
ความท้าทายกับแบงคอกในฤดูกาลนี้พี่ท็อปมองไว้ยังไงเป้าหมายหรืออะไรมองไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายผมว่าเอาทีละแมตช์ครับ
อ๋อคือเกมต่อเกมเลยนะ
เกมต่อเกมเหมือนเอาประสบการณ์ที่เราไป
เวลาคุยกับคนที่โตกว่า
ไปเก็บเกี่ยวมา
นานาชาติไปเกี่ยวมา
อืมอืม
ให้ทีมแบงคอกได้ประสบการณ์ขึ้นอีกอะไรเนี่ยครับ
อืม
นี
ก็เป็นความท้าทายนะเพราะว่ามันเป็นรอยต่อนะ
่ ค่ะ
การที่เขากลับมาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ
เออ
ตามนี้โอ้นี้สนุกมากเลยพี่ก้าแล้วมันมีอะไรสนุกกว่านี้ไหม
ค่ะ มีค่ะพี่เล่นเกมดีกว่า
เฮ้ย
ครับได้ครับ
คำต้องห้าม
คำต้อง
คำต้องห้าม
ชิโร่สเตทแซดแล้วก็พี่ท็อปของเราอยู่เราตั้งแต่หัวเทปอยู่แล้ว
เธอ ครับ
นั่นใครอ่ะชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อวุ้นครับ
วุ้น
วุ้นเหรอ
วุ้นเป็นอะไรกับที่นี่เนี่ย
วุ้น
เป็นประตูครับ
เป็นประตูมืออะไรเราอ่ะ
มือถือ
เฮ้ยแต่ก็กติกาง่ายๆเลยเราจะไม่พูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเองแต่เราต้องพยายามให้คนอื่นพูดให้ได้
โอเค อ๋อคือต้องยั่วให้อีก4คนหลุดพูดคำของตัวเองเพราะเราจะรู้ว่าอีก4คนมีคำว่าอะไรถูกไหม
ถูกต้องแต่เราจะไม่รู้ของตัวเองคนแพ้จะต้องโดนดีดมะกอก
โอเคโอเค
หรือมะกอก
อ๋อแล้วโดนทั้ง4คนลุมดีดงี้เหรอ
เฮ้ยโดนลุมเลย
ดีดมะกอกดีดมะเขือไม่ได้อะ
โอ้
พร้อมนะ
พร้อมนะพี่วุ้นมองว่าตัวเองเก่งไหม มึงจะพูดอะไรมึงต้องพูด ไม่เก่งเหรอไม่เก่งนี่แปลว่าอะไร
เออ
ไม่เก่ง
กินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ปกติ
<laughs>
กินไหม
ถามผมอ่ะ
ครับผม
ใช่
กินไหมครับกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมตาผมลอยนิดหน่อย
กิน
กินครับ
กินใช่
อ่
กินนะ
ไหมครับใส่อะไรไหมก่อนกิน
า
ใส่พริกครับ
อืม
เอาไม่ใส่น้ำตาลใส่อะไรเลยเหรอ
ไอ้กรอบๆอะ
เออ เออกรอบ
กรอบๆ
เอาผักบุ้ง
ๆเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นไอตัวนี้มันเป็น
เฮ้ย เอ อใช้ได้นะตัวนี้ใช้ได้
เอ
แล้ว
นะ
อ
อย่างพี่เนี่ย
อืม
หน้าตาก็ สุดยอดนะ
เออ
เออ
แล้วพี่คิดว่าพี่ไอ้นี่ไหม
ขี้เลเขาขี้เล
เฉยเฉย
เออแล้วเมียเคยชมเราไหม
ไม่ชมไม่ชม
ว่าหล่อไหม ไม่ชมเหรอ
ไม่ชม
เมียบอกขี้เล
พี่
คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คนอื่นเวลาเราไปแข่งบอลนะครับพี่
เออ
เขาบอกว่าไอ้อ้วนอย่างเดียวไอ้อ้วนอย่างเดียว
มีไหมว่า ไม่แบบทุกวันนี้ดูดีขึ้นแล้ว
อ๋อ
ไม่ครับ
ไม่เหรอ
ไม่ได้เลยเนาะมัน
ไม่ได้เลย
ไม่ยอมเลยเนาะ
ไม่ครับ
เออ
เมื่อก่อนนี่ตัวเล็กกว่านี้ไหมฮะ
ไม่
โอ้เมื่อก่อนสวย
ดี
สวยเลยเนาะ
เอาเหรอ
สวย
<laughs> สวย
ที่พี่พูดเมื่อกี้ใช่ไหม
พี่ก็หล่อพี่ก็หล่อ
สวย
เออ
พี่พูดเรื่องก๋วยเตี๋ยวปกติลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรครับ
สวยไงก็หล่อ
ใช้มือดิ
เวลาพี่จ่ายเองอะ
เออ
ในเวลาซ้อมหรือเวลา
เกรียน
อะไรประมาณนั้นอะ
โคตรอ่อนเลยอ่ะ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มี
มากกว่าอ่อน
มากกว่าอ่อนนะอะไร
อ่อนอ่อนอ่อน
โอ้ย
พี่ท็อปบ้างถ้าในทีมเราอะแบงคอกอะพี่ว่าใคร ดูดีสุดในทีมเอาความหล่อเลย
นาวินครับ
นาวินเหรอหล่อไหม
ครับ ไม่ครับ
ถ้าเขาตอบว่าแบบว่าผมนี่
ณเดชน์ หล่อไหมณเดชน์เออณเดชน์
น้อยกว่าผมอะน้อยกว่าผมอะเวลาพี่เล่นเกมอะ
ครับ
พี่ทำอะไรบ้าง
ก็เล่นเกมไง
ดูจอ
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 ครับผม
ต่อจากนั้นนะ
กดจ่อยกดจ่อย
ไอ้พี่ท็อปสุดยอดเลย
สุดยอด
โอ้โห
สุดยอดจริงๆมาเอามือวางเลยเอามือวางเลย
อะไรวะ
นี่กดนั่นเองโอ้โห
โอ้ คือยังไม่มีใครถามอะไรเขาเลยนะพอเขาถามโดนถามปุ๊บเอาเลย
โดนปุ๊บ
อ่ะให้แขกรับเชิญดีดก่อนคนแรก
ขอแรงๆขอแรงๆ
อะไรพี่
โอ้ยแรงแบบ
แอก พี่วุ้นมาพี่วุ้นมา ถ้าดีดโดนขาตัวเองฮาเลยนะ ถ้าดีดโดนขาตัวเองอ่ะลองดูนะลองดูอันนี้แนะนำ
เอายังอ่ะ
เสียวไปหมดแล้วน่ะ
ลองดูนะถ้าดีดโดนขาตัวเองอ่ะขาตัวเองอ่ะ
อุ้ย
เออ <laughs> มือสั่นแล้ว
เมื่อกี้โดนตรงไหนนี่ที่แดงๆนะตรงเนี้ย
เออ
เดี๋ยวกล้องไม่เห็น มือสั่น
โดนข้อกระดูก
โอ้ยเราไม่ได้แรงหรอกเป็นคนใจดีนี่น่ารักน่ารัก
อ่า พร้อมนะพร้อมนะ
ดูนะ
นั่งได้นั่งได้ โอเคโอเคโอเค
เจไปวันนี้เลิกกองไป
อ่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ